ส้มนำกันเด้อพี่น้อง นี่แจ่วปลาแดก โอ้ยมะขามผักใหญ่ๆพี่น้อง
เอ
นะ
อ
ยามเที่ยง
มักไปใหญ่ๆติ
ๆจวดๆนำกัน อู้กินส้มนำกันพี่น้อง แจ่ว ไอ้ปลากะลีไอ้เนี่ยไหม โอ้
ฮะ
ปลาแดกตวง มีตอนปลาน้ำพี่น้อง
อันนี้เด้นี่เนี่ยบ่าวสอนเขาอัดอยู่นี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 ่
มาเด้อมาเด้อ
นั่น แต่แซ่บว่าเบิ่งเด้อ
อืม
อ่าน ฮะ นี่เขาจะเอิ้นคนกินเป็นตาแซ่บแนวนี้นะ
อืม
เจ้าของมันหยิบตำบักหุ่งทีละเส้นสิไปแซ่บแนวใด
อืม
ทัพพีใหญ่ๆตักเต็มปากตัวเนาะ สิบ่ตาแซ่บ
อืม สุดยอดพี่น้อง
เอ๊ะเอ๊ะลุงบัวไลมันกินกับอันนั้นไหม อิหยังกับผักกะแยงไหม เข้ากันอยู่บ่
อืม อืม อืม
อ่า
เกิดอยากส้มพี่น้อง
โอ้เข้าท่าเว้ย